ว่าที่เศรษฐีทั้งหลายฟังทางนี้ ถูกหวยล๊อตเตอรี่30 ล้านต้องเตรียมตัวขึ้นเงินแบบไหน สวัสดีครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ช่อง Free For You แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียแฮกจะมาบอกว่าที่เศรษฐีทั้งหลายนะครับว่าการจะเป็นเศรษฐีนั้นนะครับ เมื่อท่านถูกล๊อตเตอรี่จะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ การเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีถ้าหากท่านถูกล๊อตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆด้วยนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เอกสารที่ท่านต้องใช้นะครับก็คือ บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนั่นเองครับ แล้วก็ขั้นตอนที่1นะครับ ท่านจะต้องเก็บล๊อตเตอรี่ของท่านไว้ดีๆนะครับ อย่าทำหายนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ จะถูกฟ้องร้อง ข้อหาฉ้อโกงก็ได้นะครับ ท่านจะต้องเก็บหลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของ เขียนชื่อนามสกุล เบอร์โทรที่ด้านหลังสลาก ถ่ายรูปหรือเอกสารทำสำเนาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมจดบันทึกเลข แล้วก็งวด แล้วก็ชุดไว้ให้ชัดเจนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันคนขโมยล๊อตเตอรี่ของท่านนะครับ แล้วท่านจะได้ไปฟ้องร้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งคือฟ้องกันยังไม่จบเลยนะครับสำหรับครูปรีชานั่นเองครับ ขั้นที่2นะครับนำล๊อตเตอรี่ไปขึ้นเงิน ให้ท่านนำล๊อตเตอรี่นะครับไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สนามบินน้ำนะครับ ชั้น G ที่อยู่นะครับอยู่ที่เลขที่ 359 ถนนนนทบุรี ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับ ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 นถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ หรือเวลา 8.30 น.ถึง 15.00 น.นั่นเองครับ หรือท่านโทรสอบถามข้อมูลการเดินทางไปที่ 025288888 นะครับ ต่อไปไปดูขั้นตอนที่ 3 เลยนะครับ รอรับเงินหรือเช็คนะครับ ถ้าถูกรางวัลเป็นจำนวนเงินไม่เกิน 20,000 บาท ท่านจะได้รับเงินเป็นเงินสดนะครับ แต่ถ้าหากท่านถูกรางวัลมากกว่า 20,000 บาท รับเป็นเช็คนะครับ สามารถนำไปขึ้นเงินสดได้ที่ธนาคารกรุงไทย ผู้ขึ้นเงินจะต้องเป็นคนเดียวกับชื่อบนเช็คนะครับ ถึงจะเบิกเงินออกจากธนาคารได้นะครับ ทีนี้สำหรับว่าที่เศรษฐีทั้งหลายนะครับ ในเรื่องของการเสียภาษี เมื่อท่านถูกล๊อตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยนะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายทันทีที่ขึ้นเงินรางวัลนะครับ โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะหักจากท่าน 0.5% นะครับ แล้วก็สลากการกุศลจะหักจากท่าน 1% นะครับ แล้วก็ ท่านไม่ต้องนำเงินรางวัลไปยื่นภาษีประจำปีนั่นเองครับ เป็นไงครับว่าที่เศรษฐีทั้งหลาย ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองครับ ที่เมื่อท่านถูกรางวัลแล้ว ท่านสามารถนำไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนามบินน้ำได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆโชคดี ทุกๆงวด ได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่แฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Free For You แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปเฮียแฮกจะนำสาระความรู้เรื่องอื่นๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ